สบายดี สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องสุผู้สุคนเนาะมื้อนี้มาพบกับน้องมาลัยอีกแล้วในช่อง malaichannel มื้อนี้มาลัยจะพามาเฮ็ดเมนูเอาะหลามเนื้อแห้งเนาะเนื้อแห้งนี้เป็นอ่าเนื้อแห้งซี้นหมูป่าเนาะพี่น้องเฮามาเบิ่งวิธีขั้นตอนการเฮ็ดกันเลย ขั้นตอนแรกไลก็จะเอาผักหอมบั่วผักหอมอ่าเทียมตามด้วยตะไคร้ตามด้วยข้าวเนาะตามด้วยพริกเอามาจี้เอามาหมกไฟแบบนี้ให้มันหอมเนาะไหลจะบ่ใส่ข้าวเบื่อเด้อไหลจะใส่ข้าวจี้เนาะเอาข้าวมาจี้ในไฟแบบนี้มันจะหอมมันจะแซ่บกว่าเนาะอันนี้เป็นสูตรแบบว่าคนเวียงจันทน์เนาะเขาเจ้าเฮ็ดกันแบบนี้เนาะแต่มันจะบ่ได้เป็นสูตรต้นตำรับเทื่อดอกพี่น้องแบบสูตรดัดแปลงเอาเนาะหลังจากหมกแล้วไหลก็จะเอาออกมาให้ไว้ให้มันเย็นก่อนเนาะหลังจากนั้นไหลก็จะค้างหม้อน้ำนี้ไหลจะใส่ประมาณหนึ่งลิตรเด้อพี่น้องเนาะน้ำเพื่อเอาไปเฮ็ดเอาะหลามของเฮาแล้วไหลจะเอาซี้นหมูป่าเนาะอันนี้เป็นซี้นหมูป่าเด้อพี่น้องเนาะจะหากินยากเด้อจักหน่อยเนาะเป็นซี้นแห้งหมูป่าไหลก็จะมาซอยเป็นต้นพอดีคำแบบนี้เด้อพี่น้องหลังจากซอยซี้นเรียบร้อยแล้วไหลก็จะนำตะไคร้ที่เฮาหมกไฟไว้เมื่อกี้เนาะเอาไปย่างไฟไว้เมื่อกี้นี้มาล้างทำความสะอาดแล้วก็จะมาทุบๆแล้วจะมาตัดเป็นเป็นท่อนแบบนี้เป็นสามท่อนเด้อพี่น้องเนาะแล้วจะเอาไปใส่ลงไปในหม้อเลย ที่เราใส่ตะไคร้ที่เราไปย่างเนาะมันจะเฮ็ดให้ตะไคร้อ่าเครื่องเคียงของเรามันจะหอมมันจะแซ่บก่อนที่ว่าเราตะไคร้ดิบเด้อพี่น้องอันนี้เราต้องไปหมกซะก่อนเอาะหลามนี่เราส่วนหลายเครื่องเคียงเรานี่จะเอาไปหมกเนาะตามด้วยผงนัวหนึ่งช้อนแกงตามมาด้วยเกลือครึ่งช้อนแกงอันนี้ไหลจะบ่ทันใส่เกลือหลายเนาะเพราะว่าเนื้อแห้งของเฮามันเขาเจ้าใส่เกลืออยู่แล้วถ้าเฮาใส่หลายเกินไปมันจะเค็มเด้อพี่น้องเนาะหลังจากนั้นก็เอาเนื้อแห้งที่เฮาตัดไว้เอาไปลงไปต้มในหม้อเลยตามมาด้วยมะเขือน้อยเนาะมะเขือนี่ไหลจะเลือกเป็นมะเขือคืนเด้อถ้าผู้ใดบ่มีมะเขือคืนก็ใส่มะเขือธรรมดาทั่วไปก็ได้เนาะตามด้วยมะเขือพวงหรือภาษาลาวเอิ้นว่ามะแข้งเนาะและก็ตามด้วยพริกขี้หนูสดอันนี้เราก็ใส่ลงไปในหม้อเพื่อเอาไปต้มต้มให้มันสุกซะก่อนแล้วหลังจากนั้นเราจึงค่อยเอามาตำเด้อพี่น้องในหม้อนี้ไหลใส่น้ำปลาร้าลงไปแล้วเด้อพี่น้องเนาะใส่ปลาร้าหนึ่งทัพพีลงไปแล้วไหลจะนำฝาหม้อมาปิดไว้รอให้มะเขือของเฮาสุกรอให้เนื้อของเฮาสุกเนาะผ่านไประยะหนึ่งเนาะหม้อของเฮาก็ฟดแห้งแล้วเนาะไหลก็จะใส่ข้าวจี้ที่เฮาจี้ไว้เมื่อกี้นี้เอาใส่ลงไปเนาะไหลจะใส่ข้าวจี้แทนข้าวเบื่อเด้อพี่น้องอันนี้เฮาก็จะบี้เป็นอ่าเป็นคำน้อยๆแบบนี้เนาะพี่น้องเอาลงไปใส่ในหม้อเลยเนาะเอาใส่ลงไปเลยตัวนี้เวลาเฮาบิลงไปในหม้อมันก็จะเปื่อยลงในหม้อนี้เนาะพี่น้องเนาะที่ใส่ข้าวจี้นี่มันจะหอมหอมที่ว่าเขาเอาข้าวจี้ไปจี้ในไฟเนาะจะหอมจะแซ่บกว่าเนาะหลังจากนั้นก็เอาฝาหม้อมาปิดไว้ แล้วไหลจะเอาพริกที่เฮาจี้ไว้มาตำเนาะ มีพริกตามด้วย อ่า หัวหอมแดงตามด้วยหัวกระเทียมเนาะ ไหลก็จะมาตำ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 เพื่อเฮาจะไปใส่เอาะหลามของเฮาเนาะ หลังจากนั้นไหลจะมาใส่มะแข่นเด้อพี่น้อง แข่นมาใส่มะแข่นนี่มันจะเพิ่มความหอมเนาะ อันนี้เป็นสูตรแบบว่าสูตรทางเวียงจันทน์นี่เนาะ อันนี้เป็นสูตรดัดแปลงเด้อพี่น้องบ่แม่นสูตรต้นตำรับเนาะ อันนี้ก็จะดัดแปลงไปตามที่ว่า เฮาเคยเฮ็ดกินเนาะ หลังจากนั้นหม้อเฮาฟดแล้วเนาะ ไหลก็จะตักเอามะเขือที่เฮาต้มไว้เมื่อกี้เนาะ มะเขือ มีมะเขือขึ้น มะแข้งเนาะ และไหลจะอ่าตามด้วย อ่าผักเนาะ อันนี้ไหลใส่ผักลงไปต้มพร้อมพี่น้อง อันนี้เป็นผัก ยอดมะอึเนาะ ยอดมะอึหรือว่าภาษาไทยเอิ้นว่ายอดฟักทองเนาะ ไหลก็จะตักขึ้นมาเพื่อเอาไปตำก่อนเด้อพี่น้อง เราต้องเอาไปตำก่อนเนาะ เฮ็ดเอาะหลามนี่เราต้องเอาไปตำ ตำให้ละเอียดแล้วเราจึงค่อยเอาไปลง ไปใส่ในหม้ออีกเทื่อหนึ่งเนาะ หลังจากที่เราตักขึ้นมาแล้วเนาะ ตักใส่ครกขึ้นมาแล้วเราก็จะเอามาตำ เอามาตำรวมกันกับที่ว่าเราตำมักพริกไว้เมื่อกี้นี่เนาะ อันนี้มียอดมะอึ มีมะเขือขึ้น มีมะแข้ง มีมะเผ็ด มักพริกขี้หนูเนาะ ไหลตักขึ้นมาเมื่อกี้ไหลก็จะมาตำ ตำนี่ตำค่อนข้างละเอียดแด่นิดนึงเด้อพี่น้องเนาะ ตำแบบนี้ก่อนแล้วเราค่อยเอาไปใส่ลงในหม้อเอาะหลามของเรา พอตำผ่านไปสักพักนี้เนาะ เครื่องทุกอย่างของเราก็ละเอียดได้ที่แล้วเนาะ นี่มันหน้าตามันก็จะเป็นแบบนี้เด้อพี่น้องเนาะ เราก็ไหลก็จะตำและไหลจะตักเอาไปใส่ในหม้อเอาะหลามของเราเด้อพี่น้องเนาะ ตักลงไปใส่เลย มันเฮ็ดจะเฮ็ดให้เอาะหลามของเรามีความเข้มข้นขึ้นมาอีกเด้อพี่น้อง นี่สังเกตเบิ่งหน้าตาเลย เอาะหลามไทยเวียงจันทน์เพิ่นจะเฮ็ดแบบนี้เนาะพี่น้องเนาะ ขาดแต่ไม้อ่าสะขานเนาะ ไหลบ่มีไม้สะขานนี่ไหลก็จะบ่ใส่เด้อพี่น้องเนาะ ถ้ามีไม้สะขานใส่ก็แฮ่งจะแซ่บไปอีกเด้อ หลังจากนั้นไหลก็จะมาใส่ผักลงไปเด้อพี่น้องเนาะ อันนี้ผักนี้ไหลใส่อ่าดอกมะเพ็ดเนาะ ยอดมะเพ็ด ตามด้วยผักชีใบเลื่อย ยอดฟักทอง ยอดบวบเนาะ ไหลก็จะใส่ลงไปเลย ตามด้วยผักอีตู้เด้อตัวนี้เด้อ ผักอีตู้หรือว่าภาษาไทยเอิ้นว่าใบแมงลักเนาะ ใส่ลงไปแล้วไหลจะเอาฝาหม้อมาปิดไว้รอให้ผักของเราสุก อันนี้ไหลจะต้มค่อนข้างโดนหน่อยเนาะ ต้มจนว่าให้มันเปื่อยเนาะ พอผ่านไปสักพักเนาะ ของทุกสิ่งทุกอย่างกะได้ที่แล้วพี่น้องไหลมาคนเช็คเบิ่งได้ไหลก็จะซิมเบิ่งรสชาติก่อนว่ารสชาติของเรามันแซ่บแล้วบ่มันโอเค มันนัวมันจางอันใดเนาะ นี่ไหลจากหลังจากนั้นไหลก็จะมาใส่ ต้นหอมลงไปเลย อันนี้มี มีผักชี มีหอมป้อม มีผักอีตู ผักชีใบเลื่อย ผักต้นหอมเนาะ ไหลก็จะใส่ลงไปในหม้อ และตอนนี้เอาะหลามของพวกเราก็สำเร็จเสร็จสิ้นแล้วเด้อพี่น้องเนาะ หน้าตาก็จะเป็นแบบนี้เลย เอาะหลามสูตรเวียงจันทร์ของเฮาเนาะ เอาะหลามซี้นหมูป่าเห็นบ่พี่น้องเป็นตาแซ่บบ่สำหรับผู้ใดมักที่มักคลิปมาลัยมาลัยก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้มาลัยเฮ็ดคลิปต่อไปสำหรับมื้อนี้มาลัยก็ขอตัวลากันไปก่อน พบกันใหม่คลิปหน้าเนาะขอบใจทุกคนที่ให้การติดตามรับชมจนจบวิดีโอบ๊ายบาย